คนเกิดปีกุนหรือปีหมู เสน่ห์ของคนเกิดปีกุนอยู่ที่ความน่ารัก มีความจริงใจ ใสซื่อ มีน้ำใจไมตรีเสมอ ลักษณะนิสัยใจคอของคนเกิดปีกุนจะเป็นคนจริงใจและก็มีน้ำใจมาก แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักสันโดษ ไม่ชอบการเข้าสังคมจัด ไม่ชอบที่จะอยู่ในหมู่ผู้คนมากมาย เป็นคนคุยไม่เก่ง แล้วก็พูดจาค่อนข้างตรงกับความรู้สึก รู้สึกยังไงก็พูดไปอย่างนั้น โกหกมายาเสแสร้ง ใส่หน้ากากไม่เป็น จนบางครั้งก็ทำให้เหมือนเป็นคนค่อนข้างจะโดดเดี่ยว ก็เพราะคำพูดตรงๆของท่านนั่นแหละ เพื่อนน้อยคนนักที่จะเข้าใจถึงความจริงใจ และนิสัยตรงไปตรงมาของท่าน แล้วก็สามารถยอมรับท่านได้ ซึ่งถ้าหากว่าคนที่ยอมรับท่าน ท่านก็จะห่วงใยและให้สิ่งที่ดีเสมอกับเพื่อนของท่าน ซึ่งมีอยู่ไม่กี่คนอย่างดียิ่ง ท่านไม่เคยเอาเปรียบใคร ไม่เคยคิดเบียดเบียนใคร สนใจที่จะทำงาน แล้วก็ดำเนินวิถีชีวิตของท่านไปอย่างสงบเงียบเรียบง่าย ดวงชะตาชีวิตคนเกิดปีกุนอยู่ในระดับปานกลาง โดยมากไม่ค่อยต้องพบกับช่วงมรสุมถึงกับตกต่ำอย่างสาหัส ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่ขัดสนยังไง ก็เหมือนกับมีความสมบูรณ์พูนสุขอยู่เสมอ ในข้อดีของคนเกิดปีกุน ท่านมีความสามารถส่วนตัว มีพรสวรรค์พิเศษ แต่บางครั้งท่านก็ถูกเอาเปรียบ หรือว่าถูกขัดขวางผลประโยชน์ เพราะความที่ไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยมกับใคร แล้วก็ไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใคร ความแข็งแกร่ง ความสู้ชีวิต นั้นเป็นพลังที่โดดเด่นอยู่ในตัวของคนที่เกิดปีกุน ไม่ว่าจะพบอุปสรรคปัญหาอะไร ท่านก็สามารถที่จะยืนหยัดเผชิญหน้า แล้วก็แก้ไขมันได้ด้วยตัวเอง ดวงของท่านสามารถที่จะก้าวถึงความสุข ความสำเร็จในชีวิตได้ ก็ด้วยความสามารถของตัวเอง แม้ว่าจะไม่มีบุคลิกลักษณะของความเป็นผู้นำมากนัก แต่ท่านก็สามารถที่จะนำพาชีวิตและครอบครัวของท่านดำเนินไปอย่างมีความสุข มีคุณธรรม และก็พบกับความสำเร็จได้ในที่สุด